ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอสองจังหวัดแพร่ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น มอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดแพร่จำนวนหนึ่งร้อยราย เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่มีสุกรป่วยตายผิดปกติ และต้องถูกกำจัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคสู่วงกว้าง สร้างความปลาบปลื้มยินดีและสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอย่างหาที่สุดมิได้ สำหรับจังหวัดแพร่มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่ทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ราย มีจำนวนสุกรรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้า ตัว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาพบการระบาดของโรคระบาดในสุกรทำให้เกษตรกรได้รับผลกระทบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย สูญเสียสุกรจำนวน ห้าพันห้าร้อยแปดสิบหก ตัว ทั้งนี้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดแพร่ได้เฝ้าระวังโรคการระบาดอย่างเข้มงวด